สวัสดีค่ะหางหายจากการรีวิวไปนานเลยนะคะวันนี้อุ้มก็จะมารีวิวบราของแบรนด์เชอร์รีลอนบรานะคะซึ่งจะมาบอกถึงความพิเศษของเขาแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะคะวันนี้อุ้มจะมามิกแอนแมทให้เพื่อนๆดูด้วยกันทั้งหมด5ลุค5าสไตล์เลยนะคะแต่ก่อนอื่นเราต้องไปพูดถึงคุณสมบัติพิเศษแล้วก็ความปังของเขาก่อนค่ะเริ่มเลยบรารุ่นนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่าเชอร์รีลอนสลิมบาค่ะนวัตกรรมที่การทําตัวนี้ขึ้นมานะคะนั่นก็คือเป็นบรารุ่นซีเมํเลหบ ไ like, ลท์รอยต่อนะคะไลร์ like, ตะเข็บทําให้เพื่อนเอเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งวันโดยไม่ต้องห่วงเรื่องความระคายเคืองเลยนะคะนี่เลยความยืดหยุ่นคือทำมาดีมากๆแล้วสายทั้งสองข้างสามารถปรับได้ตามสรีระของร่างกายเลยค่ะมาซูมให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะคะว่าบาตัวนี้เนี่ยละเอียดมากๆแถมที่สำคัญนะคะไท์รอยต่อจริงๆและสีเนี่ยสวยปังสุดๆเลยค่ะมีแต่ขอปรับได้ถึง3ระดับ มีฟองน้ำรองกระชับหน้าอกหรือใครที่ไม่ชอบสามารถเอาออกได้นะคะเนื้อผ้าจะเป็นเด็กเพิ่มความกระชับยืดหยุ่นดีค่ะดีไซน์ของบารนะคะออกมาทำให้ใส่ล้วเพียงสวยมั่นใจเลยค่ะมีให้เพื่อนๆเลือกด้วยกันทั้งหมด3ขนาดนะคะ M, L, XL แล้วก็มีสีให้เลือกเยอะแยะมากๆเลยแต่ว่าวันนี้อุ้มเอามาทั้งหมดด้วยกัน5สีเอาละอย่าเสียเวลาค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ mix and match การใส่ปลาปังๆได้เลย I guess the hearts can lie And it feels so bright It's like a love was gotten to me Go and follow your heart Doesn't matter how far I can see it now it's deep in your eyes No way to deep i when we feel inside Baby baby now I know Baby baby gotta go There is so much love to give Somehow I know how moving <speaking> happened <speaking> <speaking> though he will wave c h e r ี y l o n .com ค่ะหรืออัปเดตข้อมูลสินค้าใหม่ๆได้ที่ Facebook i d หรือ Line@ c h e r r y l o n w o r l d อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะคะ